เอาน้ำแดงให้แม่จักแก้วนั่นละ แม่จง
เอา
แซ่บอยู่บ่เดินกินข้าวผู้เดียวนะ
เอากระแซบอยู่ได้อล่ะแม่ค้องนี่มามากินน้ำกัน
โหดโพดเนาะแนวกินเพิ่นนี่เนาะเบ้
เออ
ยคักขนาด
มีแต่แนวแสบๆยังวะมา พอดีล่ะนี่
โหดโพดแนวอยู่แนวกินกะล้นเทียบล้นแหลนอยู่ กินดีอยู่ดีจังซี่ก็ใส่แน่นี่นั่น
เอานี่อีหยัง
เอาก็นี่ที่เจ้าไปยืมข่อยนั่นเด้ เว้าให้ข่อยหันไปยืมนั่นสองสามมือดอกแม่ค้องข่อยยืมบ่โดนดอกอันนี้มันเจ็ดมือแล้วยังบ่ไปคืนข่อยอยู่ได้ละเซยอยู่เนาะเฮ้ย
เอาก็คนบ่ทันได้มีเนาะ คันมีข่อยสิไปใส่เจ้าตัว
เอา ก็บ่มีจังไดบ่งูแนวอยู่แนวกินเพิ่นแหน่นี่ล้นโต๊ะล้นหยังอยู่นี่หั่นน่ะมึงดูหั่นมีฮอดทุเรียนแนวกินเพิ่นหั่นน่ะข่อยนั่นบ่มีสิใช้แล้วเงินนั่น เอาไปใช้แน่เอามาให้ข่อยแน่
เอา ยายนี่แหม่ รถมาท่วงแนวอยู่แนวกินว่าข่อยอยู่ดีกินดี เจ้าเดสัน
เป็นหยัง
ทุกข์ยากหลายปานนั้นบ่ จังได้มาทวงแต่เงินน้ำหมู่แท้
นั่นแล้วว้าย ทุกข์ยากปานนั้นบ่จังมาทวงเงินแต่น้ำหมู
กะแม่นตัว
วื้อ
อึดเวียกคักแต่บ่ มันเป็นแต่สั่งคักแท้
เอ้า
เห็นอยู่ใส่ถามอยู่หัน
เฮ้ย จังแม่นบ่อยากอายทวงเนาะ
แม่นจะแม่นบ่อยากอายทวงเนาะ
ตั้งแต่ข่อยเป็นหนี้อีแดงค่าเลขมันแห้งบ่หลายซ้ำเจ้าซ้ำ มันก็บ่ท่วงข่อยจักเทื่อ อันนี้ยังบ่มีมารยาท
เอา
พ่ออยู่ไสถามอยู่หันบ่ว่าอยู่ตลาด ขี่รถสวนกันนำทางเจ้าก็ยังจอดถาม นอนหลับอยู่ในฝันก็ยังทวงอีก
นอนหลับก็ยังทวงอีก
คนอีหยังเงินซ้ำนี่นั่นคันเขามีเขาบ่ให้ถามยากดอก
โอ้ยข่อยมาถามก็บ่เห็นได้จักเทื่อ
แล้วถามเฮ็ดหยัง เคยได้อยู่บ่
บ่
คันมีข่อยจะเอาไปใส่ดอกข่อยบ่ให้เจ้ามาถามยากดอก มากินข้าวน้ำข่อยนี่มามา
เออ
ใจเย็นๆซะก่อนค่อยเว้ากัน
กินโลดบ่กินดอก ก็แม่นโพดแม่นโพมายามใด ก็บ่ได้จักเทื่อ ก็จะแม่นเจ้าคักเจ้าเนี่ยมายามใดก็นึกกินล้นโต๊ะล้นเตียงอยู่ผู้มาถามนี่บ่มีฮอดสิกินแล้ว โอ้ยจะแม่นโพดซะเจ้านี่ แล้วบ่ย่านข่อยอยากอายจักหน่อยมาถามดูต่อดูก็ได้ โอ้ย
เอาละเอาละละอย่าถามดูหลายคนจะไปให้ดอก
ว่าว่าฝากซองไปกินดองก็ข่อยได้ใส่เงินในซองนั่นก็ได้โอ้ย
เอา เรื่องซ่องกันยังบ่แล้วอยู่บาดนี้
ข่อยเงืดหลาย บ่แล้วแล้วเนาะ จักแม่นคิดจังไดวะ
เอาซ่องข่อยเจ้าไปกินเจ้าก็ต้องใส่ตัว
ยายอันนี้ เอาเปรียบเฮาทุกด้าน
มาไม่ละมากินข้าวเอาน้ำแม่แม่กินน้ำแม่ คนอีหยังเห็นอยู่ใส่ท่วงอยู่หันลูก
เนาะแม่ สิแม่นทวงเก่งคักมึนน่ะ
อุ้ยท่วงนี่คนหรือบ่อยากอายวะนี่แม่